The Secret Sauce.
Strategy Clinic กับดรธนัย ชรินทร์สาร
What's your secret?
Strategy Clinic นะครับ ผมยังอยู่กับอาจารย์ธนัย ชรินทร์สารนะครับ ตอนนี้ครับเราจะรับจากทางบ้านนะครับ ปัญหาจากแฟนๆของอาจารย์ที่อยู่ใน Facebook Fan Club ไม่ว่าจะ
แฟนๆของรายการของเรา <laughs>
ของของเราของอาจารย์ แต่ส่วนใหญ่เป็นของอาจารย์นะครับ ถ้ามีของผมด้วยก็ยินดีนะครับ จากในแฟนคลับนะครับ Facebook Fanpage อ่าของกลุ่มเนาะของที่อยู่ใน Strategy Essential
ครับ
หรือว่าใน The Secret Sauce Club เองก็ตามทีก็ส่งคำถามมาได้ อาจารย์ใจดีมากเลยตอบให้หลายๆคนเลยนะครับ แล้วก็จะเลยขออนุญาตเอาบางเคสเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเคสที่มันอาจจะ universal หน่อย แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกท่าน แน่นอน subject อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวประเด็นเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างที่จะสากลเอามาใช้ได้
ครับ
เคสวันนี้ที่อาจารย์จะมาเล่าได้ข่าวว่าเป็นเคสที่ผมว่าหลายคนกำลังประสบอยู่โดยเฉพาะ SME คือการที่เรามีธุรกิจของเราและประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่อยากจะสเกลขึ้นไปให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น มีระบบมากขึ้น
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์เชิญเลยครับ
ครับ ครับ โอเคครับ อ่า เคสนี้เนี่ยก็ เอ่อ เป็นเคสที่โทรเข้ามาปรึกษานะครับ อ่า เจ้าคนท่านที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
อืม
นะครับ ตอนแรกผมก็นึกถึงภาพว่าร้านกาแฟเล็กๆทั่วไปแบบเปิดตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เอ๊ะ จะมาคุยกับผมเรื่องอะไร ผมก็สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่นะครับ นี่ร้านกาแฟนะครับ ไร่กาแฟก็ทำนะครับ
<laughs>
โรงคั่วกาแฟยังมีเลยคุณเคน
ครบวงจร
แถมสอน training ด้วยนะ
อืม
อ่า ทำ training ให้กับคนที่อยากเปิดร้านกาแฟด้วย
ครับ
นอกนั้นไม่พอขายอุปกรณ์ด้วย
อืม
เฮ้ย ผมฟังดูอันนี้เริ่มครบวงจรแล้วนะ เริ่มไม่ใช่ธุรกิจเล็กนะนะ
อืม
ถือว่าเป็นธุรกิจน่าสนใจมาก แล้วก็แต่เป็นธุรกิจที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีถึงสามสาขาละ
โอ้โฮ
แล้วกำลังจะไปถึงสาขาที่สี่
โอ้โฮ
โอ้โห ฟังดูแล้วก็ดูดีนะครับ
ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจะมาปรึกษานะ
<coughs> แต่ท่านบอกว่าอยากโตต่อไป
นี่ไงอืม
อ่าโจทย์ก็คืออยากโตต่อไปเนี่ย มันจะทำยังไงดี ร้านกาแฟต่างจังหวัดที่อยากโตไปเรื่อยๆเนี่ย จะทำยังไงดีนะครับ
อืม
และไม่พอแค่นั้นนะครับ ท่านบอกว่าอยากให้ทีมที่ทำอยู่ด้วยเนี่ยโตไปด้วยกัน
อืม
เพราะปัจจุบันเนี่ยทำอยู่คนเดียว
อืม
อืม
คือมีอารมณ์ความเป็น เขาเรียกว่า ซี อี โอ ก็คือ
อืม
Chief Everything Officer คือทำทุกอย่าง
<laughs>
ก็คือเถ้าแก่นั่นแหละ
ใช่แล้ว
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อา
ดังนั้นเนี่ยผมถือว่าคนเนี้ยเยี่ยมเลยนะฮะ เพราะเริ่มคิดออกแล้วว่าหนึ่งร้านอ่ะมันไม่
ครับ
แล้วหนึ่งร้านนี่ไม่ใช่แค่ดูร้านกาแฟนะ ดูไร่กาแฟดูโรงคั่วดูสอนเทรนนิ่งดูขายอุปกรณ์ด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ไปสามสาขากำลังจะขึ้นสี่สาขา
อืม
แสดงว่าเริ่มมองการไกลครับว่า
ครับ
มันมีสองทางเลือกครับ หนึ่งก็คือไม่โต
อืม
พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี
ครับ
แล้วก็จบได้ละ
อืม
กับอีกทางหนึ่งก็คือต้องโต แต่การโตเนี่ยถ้าทำเองมันจะทำไม่ไหว
ใช่
ดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องให้ลูกน้องนั่นแหละครับ มาเติบโตไปพร้อมกับเรา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือการพัฒนาองค์กร ผมถือว่าเป็นแนวทางที่การตั้งคำถามเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการหาคำตอบอีก
อืม แล้วผมเชื่อว่า
แต่แสดงว่าท่านเนี่ยตั้งคำถามเป็น
แล้วผมเชื่อว่าคำถามนี้จริงๆ เอ่อ คุณผู้ฟังท่านไหนประสบเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวรอฟัง เชื่อว่ามีหลายคน เพราะผมได้คุยกับ
อืม
เอ่อ ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยติดปัญหาเรื่องนี้คล้ายๆกัน
ครับ อืม
จังหวะ อ่า การทำธุรกิจดีอยู่แล้วนะครับสปีดต่างๆใช้ได้
อืม ครับ
นะครับเรื่องของ
<coughs> อืม
อ่า พลังงาน พลังคน พลังเงิน ทุกอย่างเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดี
อืม
แต่ก็จะเกิดจุด
อืม
turning point สำคัญว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่
พอแค่นี้ก็คือ โอเค ดำเนินธุรกิจไปอย่างนี้ก็ค่อนข้างอิ่มตัวไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ไม่ได้โตไปจากไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะสเกลขึ้นมาแบบที่อาจารย์พูดหรือคำถามจากท่านนี้เนี่ย
อืม
โอ้โห มันต้องทำอะไรหลายอย่างนะ
หลายอย่างมากครับ
ต้องทำ แล้วอาจารย์ให้กับอืม
ฝั่งด้านธุรกิจและด้านของคนด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่าธุรกิจโตแต่คนไม่โตมันก็ไปไม่ได้
ครับ
นะคนโตเราพัฒนาคนไว้เยอะแยะแล้ว แต่ธุรกิจไม่โตมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
นะครับ เพราะนั้นมันต้องไปด้วยกันทั้งสองด้าน
ครับ
แต่ว่าต้องเอาธุรกิจนำก่อน เพราะธุรกิจเป็นตัวหาเงินเข้ามาให้นะครับ
อืม <chuckles> ถูกครับ อาจารย์ให้คำปรึกษาว่าไงครับ?
เพราะนั้น
อืม
ผมก็ให้ให้กำลังใจก่อนเลยข้อแรกนะฮะ
ครับ
ให้กำลังใจว่าธุรกิจเนี่ยกาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างยั่งยืน
อืม
ถ้าเรามองดูจริงๆเนี่ยนะครับธุรกิจกาแฟเนี่ยผมยังมองไม่เห็น disruption ใหญ่ๆนะ คือคือผมยังนึกไม่ออกว่าจะมีอะไรที่จะมาทำให้คนไทยเนี่ยหยุดดื่มกาแฟกันนะ <laughs> แล้วแบบเอามาเป็นสินค้าทดแทนนะฮะ
นี่ครับผมก็กินอยู่
ต้องต้องแก้วต้องแก้วของ
<laughs> ต้องแก้วของ Executive Espresso แหม ลืม tie-in เชิญต่อครับ
ขายขาย ขายของขายของนะเพราะว่าเราก็คุยกันมาเยอะนะฮะแล้วก็แบบมันก็ไม่มีนะ
ครับ อืม
ยุคหนึ่งเขาก็บอกว่าชาเนี่ยจะมา
อืม
ชาเนี่ยมาแรงมาก แต่พอไปประมาณเนี่ยชาเนี่ยกลิ่นความกลิ่นหอมนะความสวยงามมันก็มันก็ไม่ได้อะนะ
อืม ๆ
อันนี้เรามาทำให้มันตกแต่งทำ variation ได้เยอะแยะนะครับเพราะนั้นกาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถือว่าเป็นธุรกิจค่อนข้างยั่งยืน และมีอัตราการเติบโตอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยท่านเนี่ยสบายใจได้เลยว่าท่านอยู่ถูกอุตสาหกรรมละ
ครับ อุตสาหกรรมขาขึ้น
อุตสาหกรรมขาขึ้น แต่ประเด็นที่ต่อไปที่ต้องคิดให้ได้ก็คือว่า
ครับ
แล้วมีอะไรที่คนอื่นไม่มี
อืม
หรือทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้
โอ้ นี่เหมือนกับต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
กลยุทธ์กลยุทธ์นะ
อา
ใช่ครับ ต้องกลับมามองนิดนึง เพราะว่าในตลาดที่มันโตเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีจุดแข็งนะอันนี้คลาสสิกเลยครับ
อืม
ในวงการ strategy Jack Welch พูดเสมอว่าว่า don't compete if you don't have competitive advantage
อืม ๆ ๆ
อย่ากระโดดเข้าไปในสนามแล้วสู้กับคนอื่น ถ้าเราไม่มีความสามารถในการแข่งขัน
อืม
นะครับความสามารถกันก็คือเราต้องมีอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่มีหรือทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้
ครับ อื
อ่านะครับ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญนะ
อืม
ดังนั้นผมก็เลยถามท่านกลับไปว่าเอออันนี้มันต้องเริ่มคุยกันแล้วลึกๆละ
อืม
ถ้าดูกาแฟกาแฟมันก็คือ product มันก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละ
นั่นน่ะสิครับ
แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่องค์กรมีเนี่ยแต่ละองค์กรไม่เหมือนกัน
ใช่
นะอ่ะคุณเคนดูเหอะกาแฟกี่เจ้ากี่เจ้าเนี่ยหน้าตาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่พอดูเบื้องหลังแล้วโอ้คนละแบบทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
บางคนมี supply chain มีไร่ของตัวเอง บางคนมี location ของตัวเอง เช่น กาแฟบางเจ้าที่อยู่ในปั๊มน้ำมันของตัวเองอะไรเงี้ยเออ
อืม ๆ ๆเข้าใจ
เขาก็จะมีใช่ไหมในขณะที่บางเจ้าไม่มีปั๊มน้ำมันตัวเองก็ไปไม่ได้แต่อาจจะมี
อืม
Brand จากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือแต่ละคนก็จะมีจุดแข็งของตัวเอง
ถูกต้องถ้าหาแล้วเนี่ยเราจะพบว่าหลังบ้านเนี่ยทุกคนไม่เหมือนกัน
ครับ
เมื่อหลังบ้านไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์ได้ว่า แล้วเราควรเล่นบนเกมที่เราจะสามารถทำได้มากกว่า
ครับ
นะครับ ก็เลยไล่ถามไปครับว่า เอ๊ะท่านนี้ท่านเริ่มมาอย่างไงนะครับปรากฏว่าท่านนี้เนี่ยนะครับเอ่อเริ่มจากการไปทำงานที่ออสเตรเลีย
อืม อื้อฮือ
อ่านะ
ดินแดนกาแฟเลยนะครับ
ดินแดนนะนะแล้วก็กลับมาก็เปิดร้านเป็นร้านเล็กๆนะแล้วก็ไปได้ดี
อืม
อ่ะไปได้ดีคืออะไรนะครับได้รางวัลด้วยนะ จากการแข่งกาแฟ Specialty Grade
อืม
หลังจากนั้นพอทำไปทำมาก็คงเป็นคนที่มี initiative ต่างๆ อยากทำให้กาแฟให้ดีขึ้น
อืม
ก็เลยรู้ว่าไปซื้อกาแฟคั่วคนอื่นมาเนี่ยมันไม่มันไม่ดีเท่าที่เราอยากคั่วเอง
<chuckles> ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบได้
ก็เลยตั้งก็คุมไม่ได้ก็เลยตั้งโรงงานคั่วเองเลย
โอ้โฮ
อ่าคั่วเองให้คุณภาพดีเลยแล้วขายคนนอกนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นไม่พอครับทำไปทำมาเนี่ยได้เป็นแชมเปี้ยนของลาเต้อาร์ตด้วย
อืม
นะครับ
นี่ได้รางวัลทั้ง สอง อันเลยนะเนี่ยอืม
ใช่แล้วนะฮะแสดงว่าพอฟังมาอย่างนี้ปุ๊บผมเริ่มสบายใจแล้ว
อืม
ว่านี่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟที่จะโตตามกระแส
อือ ๆ
แต่เป็นร้านกาแฟที่มีจุดเด่น ที่สามารถดึงขึ้นมาทำต่างสิ่งต่างๆได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพอมาดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วจะไปยังไง ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยท่านเนี่ยสามารถทำธุรกิจกาแฟได้ครบวงจรแล้วล่ะ
อา โอเค เขาควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำได้
ต้นน้ำยาปลายน้ำตั้งแต่โรงคั่วทำอะไรเอง แม้จะไม่มีขนาดใหญ่ก็ตามนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็สามารถไปต่อได้แน่ๆละ
อืม
พอฟังอย่างนี้ปุ๊บผมสบายใจละว่ามีของแล้ว
อา โอเค
เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มีของนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังฟังอยู่ที่เป็นธุรกิจที่แตกต่างหลากหลายไม่ต้องแบบนี้ก็ได้เนี่ย
อืม อืม
ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเรามีอะไร
อืม
มีของอะไร
ใช่
ที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
ต้องกลับมาตรวจสอบกลับมาทบทวนก่อน นี่คือสเต็ปที่
ครับ
ที่อาจารย์
step แรกละเรียกว่าเป็นการมองก่อนเลยครับนะเพราะว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นของเราก็ได้
พยายามทำก่อน อืม
เราอาจจะต้องไปทำธุรกิจอื่น
อืม
ๆ ที่เราเราประสบความสำเร็จได้มากกว่า
อืม ครับอา
นะครับอ่ะ
ต่อครับ
คราวนี้ผมก็เลยให้คำแนะนำง่ายๆเลยครับ step หนึ่งเนี่ยจริง ๆ ก็คือเรียกว่าต่อจากโมเมนตัมเดิม
อืม โอเค
โมเมนตัมเดิมก็คือว่า เริ่มมาจากหนึ่งสาขา
อืม
จนตอนนี้ไปสามไปสี่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเดินโมเดลเดิมได้เลย
โอเค
ในการขยายสาขาต่อนะฮะ แต่คราวนี้ความยากจะอยู่ที่ว่าเจ้าจะทำยังไงให้ลูกน้องเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะบริหารจัดการต่อได้
ครับ
เพราะความยากเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยเขาทำตามคำสั่ง
อืม
แต่ทันทีที่เราขยายสาขาแล้วเราอยากให้เขาไปเป็นผู้จัดการสาขาเนี่ยเราอยากให้เขาเป็นเจ้าของเหมือนเรา
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีกระบวนการในการจัดการว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยมีความเป็นเจ้าของจริงๆ
อืม
คนเราเนี่ยทำงานเป็นลูกจ้างกับทำงานเป็นเจ้าของมันไม่เหมือนกันนะคุณเคน
ครับ ใช่ๆ ความรับผิดชอบ Passion ความทุ่มเท
อืม
คนละเรื่องครับ
ครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องของการฝึกทักษะเนี่ยผมคิดว่าท่านเนี่ยไม่น่าห่วงเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งมากเลยนะ
ครับ อืม
สามารถทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็ train ลูกค้าให้เปิดร้านได้
อืม
ดังนั้นการ train ลูกน้องให้เปิดร้านได้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นคือจะทำยังไงให้ลูกน้องเนี่ยเปิดร้านแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าของนะครับเพราะนั้นวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้เลยก็คือ
อืม อืมเข้าใจ
การที่จะช่วยเก็บเงินให้ลูกน้องครับ ลูกน้องเนี่ยไม่มีเงินแต่เราอยากให้เขาเป็นเจ้าของร้าน
อืม อืม
ถ้าจะให้หุ้นลมเนี่ยลูกน้องก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยให้ฟรี
อืม
ทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ไม่เสียหายอะไร
อืม
เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนได้เสีย
อืม
นะครับ วิธีง่ายๆก็คือเนี่ยครับ เก็บเงินเดือนเขาส่วนหนึ่งบอกคุยกันเลยนะ บอกว่าเออปีหน้าเดี๋ยวพี่จะเปิดร้านให้ละกันสมมุตินะปีหน้าพี่จะเปิดร้านให้เราไปเป็นผู้จัดการร้านนะ
อืม อืม
ต่อไปเราก็จะมีเงินเดือนที่สูงขึ้นด้วยนะ แล้วถ้าร้านดำดีมีกำไรเราก็ได้เงินปันผลด้วยแต่ไม่มีเงินทำยังไงมาแบ่งเงินเก็บทีละงวดทีละงวดทีละงวดพี่เก็บไว้ให้
อืม อืม
พอถึงวันนั้นปุ๊บเราเป็นหุ้นส่วนกัน
อืม
และระหว่างเนี้ยเราก็ฝึกเข้าไป จากการที่เราเป็นผู้จัดการร้านเนี่ยฝึกให้เขาเป็นผู้จัดการร้านไปเรื่อยๆ
อืม
พอถึงวันนั้นปุ๊บเปิดร้านร่วมกัน เราลงทุนด้วย เขาลงทุนด้วย แล้วเขาก็สามารถเป็นผู้จัดการ
อืม
โดยที่เรามีเราเป็นโค้ชนั่นเอง
อืม
เพราะนั้นวิธีนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยครับ ที่จะสามารถเติบโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะนั้นก็สามารถผลิตลูกน้องเพิ่ม
อืม
แล้วก็ส่งลูกน้องเนี่ยไปเป็นผู้จัดการแต่ละสาขาไปเรื่อย
อืม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไปขยายสาขาเอง
ๆอืม
แล้วก็จ้างลูกจ้างไปเป็นผู้จัดการเองต่าง
อืม
ๆ เนี่ย มัน มันก็ทำได้แหละ แต่ว่า ความเป็นเจ้าของ
ใช่
การที่จะส
ความทุ่มเทในการบริหารจัดการให้ดีเนี่ย
ความทุ่มเท ครับ
มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
และเราจะต้องลงไปดูแลเอง ซึ่งมันเดี๋ยวสักพักมันจะดูแลไม่ไหว
มันก็อิ่ม
เนื่องจากสาขามันเยอะ
สเกล ไม่ได้
สเกลไม่ได้ถึงจ้างผู้จัดการภาคผู้จัดการเขตมา
ครับ
เขาก็ทำงานเหมือนลูกจ้างอยู่ดี
อืม
สุดท้ายมันก็ต้องมีเรื่องของการรั่วไหล
อืม
มันต้องมีเรื่องของความไร้ประสิทธิภาพซ่อนอยู่
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่า แต่ละ อ่า สาขาที่จะขยายออกไปเนี่ย
อืม
ให้คนที่เป็นผู้จัดการร้านมีส่วนความเป็นเจ้าของเลย
ใช่แล้ว
อา
และอันเนี้ยมันก็ตรงกับวิสัยทัศน์ที่ท่านเนี้ยบอกผม
อืม
เขาบอกว่าอยากให้ทีมโตไปด้วยกัน
อืม อา โอเค
อ่า
อืมๆ
คือไม่ใช่บอกว่าฉันอยากรวยคนเดียว
ครับ
แล้วพวกเธอเป็นลูกจ้างหมดอ่ะเขาอยากให้ทีมเนี้ยโตไปด้วยกัน
อืม
แสดงว่าเป็นคนจิตใจกว้างนะ
ครับ อืม
จิตใจกว้างอยากพัฒนาคนอื่นด้วย
ครับ อย่าง อย่างโมเดลเนี้ยที่
ครับ
ที่อาจารย์แนะนำไปเนี่ย
อ่า
มันมีโมเดลธุรกิจจริง ๆ ที่เขาทำลักษณะนี้กันเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วมันนิยมไหมครับ?
มันยังไม่ค่อยมากนักเท่าที่ผมเห็นนะเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องหุ้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอาศัยความใจกว้างมากๆนะครับ
อืม ครับ อืม
เพราะการเป็นหุ้นส่วนนะคุณเคนคงรู้ทราบดีอ่ะ มันเวลาดีมันก็ดีนะ เวลามันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยการเป็นหุ้นส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องปวดหัวที่สุด
<chuckles> อืม
ดังนั้นคนที่ทำลักษณะเนี้ยคือเป็นผู้ใหญ่ให้เด็กมาหุ้นด้วยเนี่ยต้องเป็นคนใจกว้างมากๆที่รู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งเออยังไงก็ได้
อืม
ยังไงก็ได้
อืม
ฉันมีหุ้นเพื่อฉันสนับสนุนเธอ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลเนี้ยไม่ค่อยเห็นมากนัก นอกจากว่าอาจจะเป็นกลุ่มในกลุ่มครอบครัวเล็ก ๆ ที่เขาอ่าในลูกหลานออกไปแบ่งกันทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
เอาเงินกงสีไปทำบ้าง
อืม อืมจริง
ครับ
ๆ อีก อีก อีกอันหนึ่งที่ นี่ผมเสริมอาจารย์นะเท่าที่ฟังอาจารย์แล้วผมลองคิดตามในฐานะที่ตัวเองก็เป็นผู้ประกอบการด้วย
อืม อืม
คิดว่าจริง ๆ เราก็ต้องมองคนให้ออกด้วย
อืม
ว่าคนคนนั้นน่ะ
ครับ
เขาเหมาะที่จะเป็นผู้จัดการร้านหรือเปล่าเขามีเขามี
หรือไม่
potential ไหม
เราอยากจะลงทุนกับเขาไหม
ใช่ เขาเหมาะสมพอหรือเปล่าด้วย
อืม ครับ
ครับ อานี่เป็นสิ่งที่แนะนำไป
ได้เลยครับ
อา
ได้ครับ แต่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยท่านนี้เล่าให้ผมฟังว่าลูกน้องเขาเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะ
อา โอเค
อยู่กันแล้วก็ขยันขันแข็งดีนะ แล้วก็เขาก็ให้เงินเดือนค่อนข้างสูง
อืม
เลี้ยงข้าวกลางวันด้วยนะ
อืมโอ้
ร้านกาแฟเนี่ยถือว่าถือว่าดูแลคนดีทีเดียวนะครับ
อยากจะไปสมัครเลยนะ <chuckles> ดูเป็นบริษัทที่น่าสนใจมาก
<laughs> นะครับ คราวนี้ step หนึ่งเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นเป็น growth โดยโดยใช้เรื่องเก่านะฮะ
ครับ
แต่ผมแนะนำเขาต่อ
ๆ
step สองด้วยนะว่า
ครับ
เขาควรจะต่อยอดกับสิ่งที่เขามีนะครับ
อืม
เนื่องจากเขาเนี่ยได้รับรางวัลเยอะเนาะแต่เป็นแชมป์ลาเต้อาร์ตต่างๆด้วยเนี่ยนะครับ เขาสามารถสร้างเรื่องของ personal branding ได้นะ
อืม
สร้าง personal branding นะครับ เพราะเราจะเห็นเลยว่าทุกวงการเนี่ยตอนนี้ก็จะมีคนที่เป็นแบบเหมือน iconic อยู่อะ
อือ ๆ ๆ
อ่ามาวงการ Podcast เนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงคุณเคน
<chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles>
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมก็จะมีเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนแต่ละวงการก็จะมีใครบางคนที่เขา
อืม
เริ่มขึ้นมาพูดถึงร้าน ปาท่องโก๋ก็ต้องไปการบินไทยอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันจะมีการทำ branding ต่างๆขึ้นมา
นึกถึงกลยุทธ์ก็ต้องนึก นึกอาจารย์ธนัยนะครับ <laughs> เราอวยกันเองครับ
ขอบคุณครับคุณเคนนะเราทำมาหากินกันนะคุณเคนนะเออนะก็อย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องของ personal branding เข้ามาซึ่งผมแนะนำว่าเขาอะสามารถทำได้นะครับ
อืม อืม
เพื่อดึงดูดคนที่เขาจะมาเปิด ร้านใหม่ นะครับ จุดแข็งของเขาเนี่ยคือเขาสามารถ train คนเปิดร้านใหม่ได้ เขามี
อืม
supply ครบทั้งระบบ
อืม
เขาเป็นมีความเป็นครู เขามีความเป็น branding ดังนั้นเนี่ยธุรกิจอีกอันที่เขาน่าจะสนใจลองเข้าไปพิจารณาดูนะ คือการเป็นคนช่วยคนที่อยากเปิดร้านกาแฟ ใครก็ได้ในประเทศนี้ถ้าอยากเปิดร้านกาแฟที่นี่แหละครับ
อืม อืม
คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้กับกูรูท่านนี้ที่รู้จริง
อืม
และมี supply ต่างๆ ให้พร้อม
มีให้เรียนรู้หมด
และมีร้านให้ฝึกงานด้วย
อืมอืม
ก่อนที่คุณจะไปลองทำจริง ๆ แล้วเปิดร้านกันไปก็ลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่เป็นยังไง ไอ้ตรงนี้แหละครับ มันคือที่ที่สามารถที่จะเอามาเรียนรู้
อืม
และมาฝึกฝน หรือบางคนอาจจะมาเช็คด้วยซ้ำว่าจริงๆอ่ะตัวเองมี passion หรือเปล่านะ เพราะผมเห็นเด็กรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งเลยเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดร้านกาแฟ
อืม ๆ ๆ อืม
พอเปิดไปถึงสักพักหนึ่งโอ้เหนื่อยไม่ไหว มันลำบากจริง
ครับ
ๆ มันโอ้ต้องดีลกับลูกค้า
อืม
ต้องสต็อกของของเก่าเสียโอคือคือมาบ่นทีหลังอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆคือถ้ามีโรงเรียนลักษณะนี้ไปลงทะเบียนเรียนก่อนไหมครับ
อืม
ลองฝึกงานจนเต็มที่แล้วรู้ว่าใช่แล้วเนี่ยค่อยไปเปิดร้าน
อืม
แล้วแล้วทางร้านเนี่ยเขาก็สามารถสนับสนุนได้ทุกอย่างเพราะเขามีทั้งกาแฟมีไร่กาแฟมีคั่วกาแฟขายอุปกรณ์
ครับ อืม
พร้อมเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะถ้าทำสำเร็จเนี่ยจะทำให้เกิดการเติบโตขึ้นอีกมหาศาล
อืม อืม
ก็คือจะมีร้านกาแฟเปิดขึ้นอีกมากที่เป็นร้านของลูกศิษย์
อืม
โดยที่เขาไม่ต้องไปเปิดร้านเองไม่ต้องมีลูกน้องไปด้วยแต่คอยส่ง
อืม อืม
supply ต่างๆให้เพราะเขามีโรงคั่วอยู่แล้ว
อ๋อ คือบางทีไม่ต้องเป็น Brand ตัวเองก็ได้
ไม่ต้อง Brand ตัวเองครับ
อืม
ใครก็ได้อย่างสมมติอ่าอย่างสมมติเนี่ยน้องๆใน
เป็นเครือข่ายเรา
The Standard เนี่ยบอกว่าเออต่อไปอยากจะแบบเปิดร้านกาแฟเป็นงานอดิเรกก็ไปเรียนที่นี่
อืม อืม
take course จ่ายตังค์เรียนเรียนเสร็จเสร็จปุ๊บอ๋อรู้แล้วเข้าใจแล้วนะครับได้ไปฝึกงานเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าเปิดจริงๆก็เปิดได้เลยแล้วก็มาซื้อของจากที่นี่ไปทำต่อ
อืม อืม ๆ
นั่นเอง
ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่า
นะครับ
โมเดลแบบนี้เหมาะกับธุรกิจของเขา Personal Branding ทั้งในแง่ของความคุ้มค่าในแง่ของธุรกิจ
ครับ ครับ
หรือว่าทั้งในแง่ของการเติบโต ทำไมอาจารย์มองว่าวิธีนี้น่าจะเหมาะครับ
เรื่องแรกครับคือมัน scalable
อืม
นะฮะเขาสามารถทำได้อีกยาวเลยนะครับถ้าเขาทำสำเร็จนะ
ครับ
ทำได้อีกยาวมากเลย เพราะว่าเรื่องของ branding เนี่ยมันเป็นเรื่องระยะยาวเนาะทำรุ่นที่
ครับ
หนึ่ง รุ่นที่ สอง รุ่นที่ สาม จัดไปได้เรื่อยๆฮะเหมือนพวกหลักสูตรทั้งหลายที่เขาจัดจัดกันเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะ
อืม อืมๆอืม
เรื่องที่ สอง ก็คือเขาเนี่ยมี supply ครบมากในวงจรนี้
อืม
แม้จะไม่ใหญ่เหมือนเจ้าใหญ่ ๆ แต่ข้อที่ สาม ก็คือเขาเนี่ยมีความสำเร็จ
อืม
ในเชิงของ latte art ในเรื่องของกาแฟ specialty grade
คือมี ความน่าเชื่อถืออยู่
มีความน่าเชื่อถือมีความเก่งอยู่ในนั้นที่ซ่อนอยู่แล้วที่สามารถที่จะเอามาขยายผลต่อเพื่อทำเรื่องของ
อืม
branding ได้คือคนเราอะคุณเคนถ้าไม่มีของดีนะ
อืม
คนทำ Brand ก็ทำไม่ขึ้น
อืม เข้าใจแล้วอาจารย์มองว่าคนนี้มีของอยู่แล้ว
ถูกไหมฮะ มีของอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยทำเรื่อง Brand
อืม ๆ เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเขาเอาแค่นี้ครับ แค่ สาม ข้อที่เอามาต่อเนี่ยเลยทำให้ผมคิดว่าการทำลักษณะแบบเนี้ยดีกว่าไปทำแฟรนไชส์ซะอีก
อืม ครับ อื
อ่าแฟรนไชส์เนี่ยมันคือ
ม ๆ
Brand ของบริษัท แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ตัวบุคคล
ครับ เพราะมันเขาอยากจะส่งเสริมทีมงานด้วย
ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ด้วยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันด้วย channel ต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำตัวขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณมีของ
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งคนคนนี้มีของอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
นี่เป็นเคสที่น่าสนใจมาก
อืม
ผมอยากให้อาจารย์สรุปทิ้งท้ายสักเล็กน้อย เอาเป็นแบบเคส
ครับ
general มากขึ้น แต่มีปัญหาประเด็นคล้าย ๆ กัน
ครับ
คือทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเองเริ่มก่อตั้งมาแล้ว
อืม อืม
นะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่จำนวนหนึ่ง แต่เริ่มอยากจะขยายมากขึ้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ต้องทำเนี่ย มี step อะไรบ้าง เช่น step แรกอาจารย์เล่าให้ฟังแล้วว่ากลับมาตรวจสอบกันว่าเรามีอะไรที่คนอื่นไม่มี
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วก็เน้นในจุดนั้นที่ทำให้เติบโตขึ้น
อืม
หลังจากนั้นมีอะไรที่อาจารย์อยากจะแนะนำกับทุกท่านครับทิ้งท้าย
ครับ ครับ ก็อย่างที่ผมให้คำแนะนำนะฮะสอง step เลยฮะ คือถ้าเราโตมาถึงระดับหนึ่งแล้วเราเริ่มเจอข้อจำกัด
อืม
ด้วยเวลาด้วยทรัพยากรด้วยอะไรเริ่มมันเหนื่อยเหนื่อยพูดง่ายๆเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม
ลองพัฒนาคนในองค์กรของเรา ให้เขามา
อืม
ช่วยงานของเราในการขยายงานต่อ
อืม
นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของคนก็คือศักยภาพของคนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องพัฒนาเขาและเราต้องคัดเลือกเขามาให้ดี
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปทฤษฎีด้าน เอช อาร์ เขาก็จะบอกว่าในทุกองค์กรนะครับจะมีคนที่เรียกว่าเป็นผู้มีศักยภาพสูงอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพียงแต่ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครนะครับนั้นถ้าเราได้คนเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยหลายองค์กรถึงวันนี้ถึงชอบทำสิ่งที่เรียกว่า
อืม
management trainee บ้าง management associate บ้าง ก็คือเอาคนเหล่านี้ครับมาพร้อมที่จะเอาไว้เตรียมขยายธุรกิจ
ครับ
อ่าดังนั้นอันเนี้ยเรื่องแรกเลยก็คือตามโมเมนตัมเก่า ถ้าท่านโตอยู่แล้ว
อืม
แต่ท่านรู้สึกว่าโตไม่ไหวเนี่ยลองตามโมเมนตัมเก่าโดยการพัฒนาคนก่อน
อืม
นะฮะ จากนั้นถ้าไม่พอพอจากตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันไปถึงจุดหนึ่งแล้วอยากไปอีกด้านหนึ่งก็ต้องมาค้นหาว่าเรามีอะไรที่คนอื่นไม่มี และเรามีอะไรดี
อืม
แล้วเอาตัวนั้นแหละครับมาต่อยอด
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะแล้วแต่องค์กรละ
ครับ
ว่าแต่ละคนอาจจะเก่งที่ต่างกันก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าให้ต่อยอดจากตรงนี้ขึ้นไปนั่นเอง
ครับดังนั้น
ครับ
สอง point นะครับ point ที่หนึ่ง โมเมนตัมอันไหนดีอยู่แล้ว
อืม
ทำต่อไป เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องทำเอง
เราต้องบริหารข้อจำกัดเท่านั้นเอง
ต้องไปข้อจำกัดใช้
อ่า
ใช้ใช้คนคนอื่นมาช่วย หรือทีมงานของตัวเอง
ใช่
อันที่สองคือหาจุดแข็งใหม่ๆ เอาจุดแข็งนั้นไปต่อยอด
ที่เรามีอยู่แล้วนั่นแหละแต่บางทีในอดีตเราไม่เคยต้องดึงขึ้นมาใช้
ที่เรามีอยู่แล้ว อ่า เราอาจจะมองไม่เห็น
เราใช้ไปเรื่อยๆ ตามเรื่องตามราวในแต่ละวันของเราเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็น สอง point ที่น่าสนใจมาก ผมว่าเคสนี้เป็นเคสที่มีประโยชน์มากนะครับ กับคนที่นะครับเป็น
อืม
SME ที่กำลังติดอยู่ในจุดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดมีเคสอื่นๆอีกปัญหาในรูปแบบอื่นๆ ยินดีเสมอนะครับ ส่งคำถามเข้ามาได้ทั้งใน อ่า Facebook ที่เป็นกลุ่มนะครับของ Strategy Essential หรือว่า The Secret Sauce ครับ ยิ่งส่งมาได้หมดนะครับ
ได้หมด
ของคลับผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนส่งมา แต่ว่ายังยินดีเสมอนะครับ
<laughs>
ส่งมาได้แล้วเดี๋ยวเอามาให้อาจารย์ช่วยคิดช่วยตอบนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวคำถามนั้นเป็นประโยชน์
อืม อืม
กับคนทั่วๆไปด้วยเนี่ย ก็ขออนุญาตเอามาแชร์ต่อ
ครับ
ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเขาได้มุมคิด แล้วก็ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์เอาไปพัฒนาตัวเองต่อด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ